พี่นางฟ้าสุดสวยแพร่กระจายไปยังสื่อสารของการเต้นหรอ หรือพี่ยังพี่นางฟ้าอยากออกมาเต้น
โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่โพไซดอนโดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่เลบานอนโดนทีเดียวก็ได้
พี่นางฟ้าสวยมากเลยค่ะ สวยแบบบ้าค่ะ
สวยแบบบ้า
พี่นางฟ้าได้เกรดสี่ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
โดนทีเดียวก็กลับมาอยู่ที่โพไซดอนเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพานเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะระดับโอโบโอบานเราก็เมาก็เมาทุกคนเลยได้ไปอยู่กับยกบาลโดนทีเดียว
พี่นางฟ้า หนูชื่อสิ หนูชื่อสิรินะคะจะคุยกับหนูไหมคะ เป็นเรื่องโดราเอมอนนะคะ อ่ะเรามามาสิสิริว่ามา
โดราเอมอนเยอะมากเลยค่ะ
ฮะ
โดราเอมอนเยอะมากเลยค่ะ
โดราเอมอนเยอะมากเลยค่ะโอ้ยเยอะเกิน <laughs> พี่อยากเล่นกับหนูไหมพี่พี่ หนูอยากเล่นกับพี่ไหมคะ
ไม่อยากเล่นค่ะ
ไม่อยากเล่นหรอ แต่หนูไม่ ฉันพูดผิดอ่ะ ชอบชอบพี่ไหมคะ
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบหรอ พี่นางฟ้าอย่าเป็นคนเปิดโปรดเกิดใหม่นะคะ มึงอยู่อีกเหรอ?